มายืนรอเราอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะขนของมามากมายนะครับ สินค้าที่น่าสนใจจาก GMMO Shopping นะครับ แต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามจากคุณเดียนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออฟ นี่คุณเวลานั่งอ่านข่าว ถ้าเกิดว่าได้กลับบ้านทั้งทีก็อยากจะนั่งแบบสบายๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมีตัวช่วยแน่นอน
ครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เลยได้ไหมฮะ ผมเห็นแล้วเนี่ยตอนนี้
งั้นคุณต้องมานั่งนี่ค่ะ <laughs> ไม่สามารถยกไปให้คุณได้เพราะเดี๋ยวดิฉันจะลองนั่งเอง
โอเค อาเชิญฮะ
ได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะใครที่อยู่บ้านเนี่ยชอบนั่งเล่นโทรศัพท์หรือแอบงีบอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วรู้สึกว่าอุ้ยนั่งนานๆมันไม่ค่อยสบายเลย แล้วที่สำคัญมันเป็นเก้าอี้ทรงผู้บริหารที่สามารถนวดได้ ฟังแบบนี้คิดว่าราคาหลักหมื่นใช่ไหมคะ ไม่จ้าหลักพันแล้วเลขตัวน้อยๆเลย เท่าไหร่กันแน่ไปพบกับคุณไมค์เลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดียค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วไมค์คือประธานบริษัทค่ะพี่เดีย
ได้มากลุกได้มากจริงๆ
ได้เลยคุณผู้ชมแค่วันนี้นะต้องบอกเลยนี่คือ BRUNO Chair นะคะ เก้าอี้ผู้บริหารเลยนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่พี่เดียบอกเลย
ค่ะ
ฟังก์ชันหลักหมื่น แต่จ่ายในราคาหลักพันที่สำคัญนะคะพี่เดียวันนี้ผ่อนได้ด้วย
เท่าไหร่ โอ้
ซึ่งต้องบอกเลยเอาโปรโมชั่นไปก่อนเลย
หุย
เพราะวันนี้มีมาจำกัดแค่
เอาโปรมา
90 เซตเท่านั้นคุณผู้ชม
ตายละ
อย่างที่บอกเลยนะคะว่าวันนี้ฟังก์ชันหลักหมื่น แค่เฉพาะราคาเก้าอี้อย่างเดียวเนี่ยคือ 9,900 บาท
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะ เราลดไปเลยค่ะ ค่าเก้าอี้คุณผู้ชม 6,510 บาท เท่ากับว่าวันนี้เราให้คุณจ่ายนะ 3,390 บาท ที่สำคัญนะคะ
ฮะ
วันนี้ผ่อนได้ด้วย 0% 3 เดือน ตกเดือนละ 1,130 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอของแถมมีให้ค่ะ วันนี้เรามีลำโพงบลูทูธนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นโคมไฟเปลี่ยนสีได้นะคะ มีนาฬิกาสมาร์ทวอชให้ไปด้วย 1 เรือน และยังไม่พอค่ะวันนี้เรามีนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์เอาไว้เก็บผ้านวมได้
ค่ะ
เอาไว้เก็บของได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมเซตใหญ่ ๆ แบบนี้นะ 3,390 บาทที่สำคัญเราจัดส่งฟรีด้วยค่ะพี่เดีย
สุดยอดก็คือเก้าอี้นี่ถ้าเกิดว่าเก็บตังค่าส่งก็อาจจะหนักหน่อยนะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ และบอกเลยนะว่าวันนี้ฟังไม่ผิดเลย วันนี้ผ่อนได้สบายๆนะคะ 0% 3 เดือนตกเดือนละ 1,130 บาทเท่านั้นนะคะต่อสายได้เลยค่ะ
ดีอ่ะ
1252 ย้ำอีกครั้ง 1252 กับฟังก์ชันหลักหมื่นแต่จ่ายหลักพันค่ะ
ไม่แล้วเอาจริงให้แค่90 เซตเองเหรอ
ให้แค่นี้จริงๆพี่เดียเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนเวลาอยู่บ้านอย่างบางคนทำงาน
โอ้
work from home บางทีรู้สึกว่าถ้าเป็นเก้าอี้ที่คุณใช้อยู่อย่างไมค์เองก็มีนะคุณผู้ชมนะคืออย่างที่บ้านน่ะเปิดกิจการเวลาเรานั่งทำงานทั้งวันและหาเงินมาทั้งวันและบางทีนั่งนานๆนะคุณผู้ชมมันก็เมื่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้บอกเลยคุณผู้ชมขาปัญหาของคุณนะมันจะหมดไปชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นเพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่า BRUNO Chair ตัวนี้นะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยดีไซน์ที่จัดมาให้วันนี้
อืม
option แบบหลักหมื่นคุณผู้ชมขา
ค่ะ
ดีไซน์ของเขาตัวนี้เป็นหนังอันนี้คือหนัง PU เพราะฉะนั้นข้อดีเลยนะคะมีความเงางามสวยงามแบบนี้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเวลานั่งไม่อบไม่ร้อนนะคะและด้านในเป็นฟองน้ำแบบพิเศษที่เสริมมาให้2ชั้นปกติถ้าเป็นเก้าอี้อ่ะพี่เดียเราอาจจะต้องหาแบบหมอน
ค่ะ โอ้ มารอง
หาเบาะมารองแต่อันนี้เสริมมาให้แล้วคุณผู้ชมขาแล้วดูความนุ่ม
ใช่ เธอแล้วมันดูโค้งมนรับกับสรีระมากเลยอ่ะ
รับมากเลยเห็นพี่เดียบอกว่าช่วงนี้พี่เดียกำลังทำงานวิจัย
เออ เออใช
แนะนำเลยนั่งยาวๆแบบนี้นะคะรองรับบริเวณศีรษะยังไม่พอคอบ่าไหล่ตรงนี้รับไปหมดเลยนะคะทั้งแผ่นหลังและตรงกลางเขาจะมีความนูนตรงนี้เพื่อที่ช่วยรองรับบริเวณหลังเวลาเรานั่งมันจะไม่ปวดหลังนะคุณผู้ชมนะ
่ อืม ค่ะ
และเบาะด้านล่างตรงนี้เขามีการเสริม2ชั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลานั่งนะคะบอกเลยนะคะนั่งสบายมากๆเลยและพนักก็มีการเสริมฟองน้ำด้วยนะคะที่สำคัญตัวนี้ตัวใหญ่รับน้ำหนักได้ถึง200กิโลกรัมเพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่นั่งได้นะคะและต้องบอกเลยเขาสามารถปรับเอนได้ถึง150องศาปรับขึ้นลงตรงนี้ได้10เซนและด้านหลังคานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมเขามีการเสริมเหล็กตัวทีตรงนี้เพิ่มความแข็งแรงมั่นคงเพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่าวันนี้เหลือ35เซตแล้วคุณผู้ชมคะกับวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยไวมาก
BRUNO Chair ต้องบอกเลยว่าเก้าอี้ผู้บริหาร
ค่ะ
คือคุณสั่งไปนั่งเนี่ยนะให้ลุกผู้บริหารได้เลยซึ่งวันนี้ฟังก์ชันปกติแล้วนะคุณผู้ชมหลักหมื่นวันนี้จ่ายหลักพัน
โอ้
3,390 บาทผ่อนได้ด้วยนะจ๊ะ 0% 3 เดือนตกเดือนละ 1,130 บาทที่สำคัญตัวใหญ่ๆแบบนี้ปกติต้องจ่ายค่าส่งแพงพี่เดีย
ใช่
วันนี้เราส่งให้คุณฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต่อสายเอาไว้ได้เลยค่ะ1252ย้ำนะจ๊ะ1252จ้า
ค่ะไม่จ๋าพี่อยากจะดูเป็นลุคผู้บริหารบ้างอ่ะ
เชิญค่ะพี่เดียค่ะ
พี่สามารถไหมคะพี่อยากรู้ว่าที่ไมค์พูดเมื่อกี้มันรู้สึกมันนุ่มสบายมากอยากลองนั่งจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
เชิญผู้บอกค่ะโอ้โห อุ้ย คุณผู้บริหารคุณ CEO เดียคะ
ฉันคือประธานบริษัทอุ้ย
สวัสดีค่ะประธานบริษัทคะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วคือ
<laughs> อุ้ยเธอ สบาย
พี่เดียไม่ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษที่เขามีให้
อะไรอีก
คือเขามีระบบสั่นด้วยนะ
สั่นตรงไหน
มีระบบสั่นบริเวณที่หลังนั่นเองนะคะกับต้นคอเพื่อที่ให้ช่วยของการผ่อนคลายเพราะฉะนั้นนี่ไงเลยเป็นฟังก์ชันหลักหมื่นนั่นเองนี่เลยคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ ตรงนี้เหรอ เออ
นี่นะคะพี่เดียขออนุญาต
สมมติเออ
ไม่ขอหันทางนี้นิดนึงนะพี่เดียนะขอหันให้ตรงนี้พี่เดียนั่งพี่เดียนั่งพี่เดียนั่งตรงนี้นะพี่เดียนั่งนะ
อ่ะได้ ให้เขาดูเนาะ อ่ะโอเค อืม
ตรงนี้ปรับเอนได้นะคะพี่เดียเดี๋ยวเอนให้พี่เดียนิดนึงเอนนิดนึงเอนนิดนึงนะคะเอนแบบนี้นะคะนิดเดียวพอนะคะ
ได้ค่ะเอออุ๊ย อ๋อนี่ไงมันมีปุ่มอยู่ตรงนี้เธอ
มีปุ่มค่ะกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะนี่เลยพี่เดียเป็นยังไงคะ
เฮ้ยสุดยอด
นี่ไงมีฟังก์ชันการสั่นในตัวนะคะ
มันก็หายเมื่อยเลยสิอย่างเงี้ยสบายผ่อนคลายสมมติว่าแบบอย่างเงี้ยแอบงีบหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ได้เลยยีบแต่ตรงนี้พี่เดียอาจจะเมื่อยขาเพราะฉะนั้นพี่เดียน้องไมค์ขออนุญาตนะคะ
เออพี่ต้องทำยังไงพี่ต้องทำยังไงคะพี่ต้องทำยังไง
นี่เลยพี่เดียคือดึงออกมาได้ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้ดึงออกมามีที่รองขานะจ๊ะและนี่นอกจากรองขาแล้วมีเบาะนุ่มๆให้ด้วยและตอนนี้เหลือ20เซตแล้ว
เออ โอ้ ค่ะ
คุณผู้ชม BRUNO Chair วันนี้ ฟังก์ชันหลักหมื่นจ่ายหลักพัน
ค่ะ เออ
3,390 บาทของแถมจัดเต็มนะคะลำโพงบลูทูธเป็นโคมไฟแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่ ค่ะ
นี่เลยนะคะมีโคมไฟให้นะคะและยังไม่พอนะคะมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ให้คุณผู้ชม
ค่ะ
ที่สำคัญเลยนี่กระเป๋าเก็บอเนกประสงค์
ทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ
ให้เยอะเพราะว่านี่คือรายการเรื่องใหญ่รายวันเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะย้ำคุณผู้ชมวันนี้นะแค่เฉพาะลดค่าเก้าอี้ 6,000 กว่าบาทแล้ว
เออ ค่ะ เออ
จ่าย 3,390 บาทและย้ำนะคะผ่อนได้นะจ๊ะ 0% 3 เดือนตกเดือนละ 1,130 บาทที่สำคัญตัวใหญ่ๆแบบนี้เราส่งให้คุณฟรีถึงหน้าบ้าน10 เซตสุดท้ายแล้วตื่นเต้นมาก
ว้าว เร็วคุณผู้ชมนี่ไงมันติดไฟแล้วนี่คือเป็นแบบว่าเป็นโคมไฟที่เปลี่ยนสีได้
ใช่เป็นลำโพงในตัวด้วย
เป็นลำโพงด้วยนี่มีนาฬิกาด้วย
ผ่อนคลายได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมฟังก์ชันหลักหมื่นจ่ายหลักพันผ่อนได้ด้วย 0% 3 เดือนตกเดือนละ 1,130 บาทและส่งฟรี
คุ้ม
1252 อย่าวางสายค่ะ
ใช่แล้วค่ะโหคุณผู้ชมค่ะวันนี้มันเป็นอะไรที่เหมาะมากๆจริงๆสำหรับใครชอบนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านรีบโทรเผื่อจะยังทันอยู่สักตัว2ตัวเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณไมค์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณออฟค่ะถ้าอยากจะดูมีลุคความเป็นผู้บอดูเนี่ยก็ต้องลองมานั่งดูนะคะ
เดี๋ยวผมบอกทีมงานเรื่องใหญ่รายวันให้เปลี่ยนเก้าอี้เลยฮะ